จิตยิ้ม ใจยิ้ม จิตยิ้มใจยิ้ม คือความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบาย จิตยิ้มใจยิ้ม คือความรู้สึกอิ่มอุ่น ผ่อนคลาย คล้ายความปีติในธรรมะ คล้ายความรู้สึก ยามที่เรามองเห็นครอบครัวมีความสุข ยามที่เรามองเห็นสิ่งดีงามแบบลึกซึ้ง ความรู้สึกนี้กินลึกในจิตวิญญาณ มากกว่าความดีใจ ความดีใจคือการกระโดดโลดเต้น เป็นความรู้สึกแบบใจกระโดด รู้สึกวูบวาบ แต่ความรู้สึกของจิตยิ้มใจยิ้มนั้น เป็นความรู้สึกที่ราบเรียบ เหมือนผิวน้ำในบึงใหญ่กลางป่า เป็นความรู้สึกของยามเช้า ในวันดีๆ สงบเงียบ ความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวสำหรับผู้ไม่เคยฝึกฝน แต่ความรู้สึกเช่นนี้จะเกิดขึ้นเสมอๆสำหรับผู้ที่หมั่นทำความรู้สึกตัวกำหนดช่องว่าง ดึงตนเองออกมาเพื่อมองสถานการณ์ภายนอก อย่างผู้รู้ ผู้ดู ไม่ลงไปเล่น ไม่ลงไปเป็น อีกในหนึ่ง จิตยิ้มใจยิ้มก็คือ ความรู้สึกของพรหมวิหารธรรม คือ ยิ้มด้วยความเมตตา ความกรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นรอยยิ้มแบบพระโพธิสัตว์ ผู้ที่มีความตื่นรู้ในสรรพสิ่ง ว่าเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ ความเมตตาของพระโพธิสัตว์ ผสานกับความตื่นรู้ในแบบพระพุทธเจ้า เมตตาคือความรู้สึกเชิงบวก ความตื่นรู้คือค่ากลาง จิตยิ้มใจยิ้มจึงเป็นกระแสของความรู้สึกเชิงบวกเล็กๆ ซึ่งตั้งมั่นอยู่ในความสงบแบบพระพุทธเจ้า ซึ่งสิ่งนี้มีพร้อมอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคน ขอให้ทุกท่านจงฝึกใจให้เหมือนใบบัว ทุกใบบัวมีหยดน้ำกระทบ แต่หยดน้ำนั้นไม่อาจซึมผ่าน อยู่กับสายน้ำอย่างไร ใจเราจึงไม่เปียก ลองหลับตา แล้วสูดลมหายใจช้าๆ สัมผัสถึงความเป็นไปในชีวิต มองให้เห็น ชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ในชีวิต แกนกลางชีวิตคือความสงบนิ่ง คือความเป็นกุศลเย็นฉ่ำ จิตยิ้มใจยิ้ม จะพาเราไปสู่สถานที่แห่งนั้น ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์งดงาม เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัย เพราะ เราทุกคน มีสิ่งนี้อยู่แล้วในใจ เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง จิตยิ้ม ใจยิ้ม จิตยิ้มใจยิ้ม คือความรู้สึกโปร่ง โล่งสบาย จิตยิ้มใจยิ้ม คือความรู้สึกอิ่มอุ่นผ่อนคลาย คล้ายความปิติในธรรมะ คล้ายความรู้สึกยามที่เราเห็น ครอบครัวมีความสุข ยามที่เรามองเห็น สิ่งดีงามแบบลึกซึ้ง ความรู้สึกนี้กินลึกในจิตวิญญาณ มากกว่าความดีใจ ความดีใจคือการกระโดดโลดเต้น เป็นความรู้สึกแบบใจกระโดด ความรู้สึกวูบวาบ แต่ ความรู้สึกของจิตยิ้มใจยิ้มนั้น เป็นความรู้สึกที่ราบเรียบ เหมือนผิวน้ำ ในบึงใหญ่กลางป่า เป็นความรู้สึกของยามเช้า ในวันดีๆ ที่สงบเงียบ ความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว สำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกฝน แต่ ความรู้สึกเช่นนี้ จะเกิดขึ้นเสมอๆ สำหรับผู้ที่มันทำความรู้สึกตัว กำหนดช่องว่าง ดึงตนเองออกมาเพื่อมองสถานการณ์ภายนอก อย่างผู้รู้ ผู้ดู ไม่ลงไปเล่น ไม่ลงไปเป็น อีกในหนึ่ง จิตยิ้ม ใจยิ้ม คือความรู้สึกของพรหมวิหารธรรม นั่นคือ ยิ้มด้วยความเมตตา ความกรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นรอยยิ้มแบบพระโพธิสัตว์ ผู้ที่มีความตื่นรู้ในสรรพสิ่งว่า เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ ความเมตตาของพระโพธิสัตว์นี้ ผสานกับความตื่นรู้ ในแบบพระพุทธเจ้า เมตตา คือความรู้สึกเชิงบวก ความตื่นรู้คือค่ากลาง จิตยิ้มใจยิ้มจึงเป็นกระแสของความรู้สึกเชิงบวกเล็กๆซึ่งตั้งมั่นอยู่ในความสงบแบบพระพุทธเจ้า ซึ่งมีสิ่งนี้มีพร้อมอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคน ขอให้ทุกท่าน จงฝึกใจให้เหมือนใบบัว ทุกใบบัวมีหยดน้ำกระทบ แต่ หยดน้ำนั้นไม่อาจซึมผ่าน อยู่กับสายน้ำอย่างไร ใจเราจึงไม่เปียก ลองหลับตา แล้วสูดลมหายใจช้าๆ สัมผัสถึงความเป็นไปในชีวิต มองเห็นชีวิต ที่ซ่อนตัวอยู่ในชีวิต แกนกลางชีวิตคือความสงบนิ่ง คือความเป็นกุศลเย็นฉ่ำ จิตยิ้ม ใจยิ้ม จะพาเราไปสู่สถานที่แห่งนั้น ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์งดงาม เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัยเพราะ เราทุกคนมีสิ่งนี้อยู่แล้วในใจเรา สุดท้ายขอย้ำเตือนอีกครั้ง จิตยิ้มใจยิ้ม คือความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย คือความรู้สึกอิ่มอุ่นผ่อนคลาย คือความรู้สึกของ พรหมวิหารธรรม คือ ยิ้มด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด จิตยิ้ม ใจยิ้ม ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ